สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กลับมาพบกับป้อมอีกแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลสงกรานต์แล้วนะ ป้อมก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกคนเลยนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะ หากเพื่อนๆเดินทางกลับบ้านนะคะ หรือว่าเดินทางไปเที่ยวทั้งในแล้วก็ต่างประเทศก็ขอให้เดินทางปลอดภัยกันทุกคนเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่มี plan มาเที่ยว New York นะ หรือว่าใครที่ยังไม่มี plan แต่ว่าเล็งๆไว้นะคะ วันนี้นะป้อมก็มีย่านช้อปปิ้งมาแนะนำนะคะ ที่เพื่อนๆห้ามพลาดเลยนะ ถ้าได้มา New York นะคะ ก่อนไปชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลย สำหรับใน New York ซิตี้นะคะ เขาจะมีย่านช้อปปิ้งเยอะมากเลยนะ แต่วันนี้นะคะป้อมมี สอง ย่านนะ ที่ถ้าหากเพื่อนๆได้มา New York นะคะ ห้ามพลาดที่จะไป check out กันเลยนะสำหรับย่านแรกนะคะก็คือย่าน Fifth Avenue นะ โดย Fifth Avenue เนี่ยเขาเป็นย่านที่มีความโด่งดังมากๆในเรื่องของการช้อปปิ้งอยู่แล้วนะคะ โดย Fifth Avenue นะคะเขาจะมีร้านค้าเรียงรายกันนะ ตั้งแต่ถนนที่ สี่สิบสอง นะคะ ยาวไปจนถึงประมาณถนนที่ ห้าสิบเก้า นะคะ ในย่าน Fifth Avenue นะคะ นอกจากจะมีร้านค้าต่างๆ มากมายนะ เขาก็ยังมีห้างสรรพสินค้าชื่อดังนะคะ ซึ่ง สอง ห้างนะที่เพื่อนๆห้ามพลาดเลยนะคะ ก็คือ Saks Fifth Avenue แล้วก็ Bergdorf Goodman นะคะ โดย Saks Fifth Avenue เนี่ยเขาจะเป็นห้างที่ขายพวกแบรนด์เนมนะคะ แล้วก็มีพวก high brand ต่างๆ มากมายเลยนะ คือเพื่อนๆนะคะสามารถที่จะหาได้ทุกแบรนด์ แล้วก็สามารถที่จะหาสินค้าได้ในทุก category เลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะคะ กระเป๋ารองเท้า เครื่องสำอางสกินแคร์รวมถึงจิวเวลรี่ก็มีหมดเลยนะคะสำหรับห้างที่ สอง นะคะก็คือ Bergdorf Goodman นะ โดยห้างนี้นะจะสังเกตหาได้ไม่ยากเลยนะคะ เพราะว่าเขาจะมีร้าน Van Cleef and Arpels ใหญ่ตั้งอยู่ข้างหน้าห้างเลยนะคะ โดย Bergdorf Goodman เนี่ยเขาก็จะขายของในลักษณะเดียวกับห้าง Saks Fifth Avenue นะคะ ก็คือเขาจะเน้นเป็นพวก High Brand แล้วก็แบรนด์เนมเป็นหลักนะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะก็สามารถที่จะหาของแบรนด์เนมได้ในทุก category เหมือนกันนะ แต่สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่กำลังมองหาพวกกระเป๋า Goyard นะ ป้อมก็แนะนำให้ไป Bergdorf Goodman เลยนะคะ เพราะว่าที่ชั้นล่างของห้าง Bergdorf Goodman เนี่ยเขาจะมี section ของร้าน Goyard อยู่นะคะ แล้วเขาก็มีเกือบทุกสีทุกไซส์แล้วก็ทุกรุ่นเลยนะ หากใครนะคะที่เป็นแฟนคลับของ Goyard นะ ก็ห้ามพลาดที่จะไป check out ที่ห้าง Bergdorf Goodman เลยนะคะ และในย่าน Fifth Avenue นะคะ เขาก็ได้มีการรวม flagship store ของแบรนด์ต่างๆ มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Chanel Louis Vuitton Celine Tiffany and Co Cartier Michael Kors นะคะ Coach แล้วก็อีกมากมายเลยนะ เพื่อนๆนะคะก็สามารถที่จะไปเดินดูของได้ใน flagship store ต่างๆนะคะ นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีร้านค้าซึ่งเป็นร้านยอดนิยมในหมู่ สาวๆนะคะ โดยเขาเนี่ยมีทุกหมวดหมู่เลยนะสำหรับหมวดหมู่พวกเสื้อผ้านะคะ เขาก็จะมีร้านที่เราคุ้นหูกันอยู่แล้วนะ อย่างเช่นพวก Zara หรือว่า เอช แอนด์ เอ็ม นะคะ แต่เขานะคะก็ยังมีร้านเสื้อผ้าอีกหลายร้านเลยนะ ที่เพื่อนๆนะคะ อาจจะยังไม่คุ้นหูในแบรนด์ของเขานะ แต่ว่าป้อมเนี่ยอยากจะมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันนะคะสำหรับแบรนด์แรกนะคะก็คือแบรนด์ Aritzia นะ โดย Aritzia เนี่ยเขาจะเป็นแบรนด์ที่ดูมีความแบบ luxury นะคะ ในราคาที่จับต้องได้นะ โดยเสื้อผ้าของเขานะคะจะดูมีความแบบคลาสสิกชิคๆนะคะ แล้วก็มีความ timeless นะ โดยเขาจะมีเสื้อผ้าหลากหลายมากเลยนะคะ ตั้งแต่เสื้อผ้าแนวที่เราสามารถใส่ไปทำงานได้นะ อย่างเช่นพวกเสื้อสูทแล้วก็กางเกงที่เข้าชุดกันนะคะ ไปจนถึงเสื้อผ้าที่เราสามารถที่จะใส่ได้นะคะ ในวันที่เราไปเที่ยวหรือในวันสบายๆนะ พวกเดรสต่างๆนะคะ กางเกงขาสั้นกระโปรง หมวก แล้วก็accessory อื่นๆนะคะสำหรับแบรนด์ Aritzia นะคะ ป้อมคิดว่าจะเหมาะกับเพื่อนๆที่ชอบแต่งตัวแนวสไตล์คลาสสิกนะคะ ดู luxu แต่ว่าสบายกระเป๋านะ โดยเสื้อผ้าของเขานะคะจะมี cutting ที่ค่อนข้างดีนะ แล้วก็จะมีความเซ็กซี่นิดๆนะคะ ดูมีความเป็น feminine นะ แล้วก็เท่ๆในเวลาเดียวกันนะคะสำหรับแบรนด์ที่สองนะคะ ที่ป้อมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักนะคะ ก็คือแบรนด์ And Other Story นะ โดยถ้าเกิดพูดถึงแบรนด์ And Other Story เนี่ยเพื่อนๆก็อาจจะไม่คุ้นหูนะคะ แต่ถ้าเกิดป้อมพูดถึง เอช แอนด์ เอ็ม เนี่ยทุกคนก็คงจะรู้จักกันอยู่แล้วนะ โดย And Other Story นะคะเขาเป็นแบรนด์ที่อยู่ในเครือเดียวกันนะคะกับ เอช แอนด์ เอ็ม นะ แต่ว่าเขานะคะจะมีการออกแบบที่ปราณีตกว่านะ แล้วก็เสื้อผ้าของเขาเนี่ยก็จะมีdetail มากกว่านะคะ โดย And Other Story เนี่ยเขาก็จะมีเสื้อผ้าที่หลากหลายมากเลยนะ โดยเขาจะมีตั้งแต่เสื้อผ้าที่ออกแนวเป็น masculine นะคะ ก็คือเน้นเป็นพวกเซ็ตเสื้อสูทเข้าชุดกันนะคะ ไปจนถึงเสื้อผ้าที่ดูมีความเป็น feminine นะคะ ก็คือเป็นพวกเดรสต่างๆ เป็นเดรสแนวหวานๆนะคะ ลายดอกไม้ หรือว่าเดรสที่มีสีสันสดใสน่ารักนะคะ โดยป้อมนะคะคิดว่า And Other Story เนี่ยจะเป็นแบรนด์ที่เหมาะกับเพื่อนๆนะคะ ที่มองหาเสื้อผ้าที่ดูแบบน่ารักนะคะ ดูหวานนิดๆแต่ว่าไม่เลี่ยนนะ สามารถใส่ได้ทุกวันนะคะ และถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชอบพวกลายดอกไม้นะ ก็ห้ามพลาดแบรนด์นี้เลยนะคะสำหรับแบรนด์ที่ สาม นะคะ ก็คือแบรนด์ Anthropologie นะ โดยแบรนด์นี้นะคะเขาจะมีลักษณะเสื้อผ้าที่เด่นของเขาอยู่แล้วนะ ซึ่งแนวเสื้อผ้าของเขานะคะ ก็จะเป็นแนวแบบโบฮีเมียนนะ นอกจากนี้นะคะเขาก็ยังมีaccessory ต่างๆ มากมายให้เพื่อนๆเลือกนะคะ แล้ว accessory ของเขาอะใช้งานดีมากๆเลยนะสำหรับ Anthropologie นะคะเขาก็ยังมีลายที่เป็นพวก home แล้วก็ dining ware ต่างๆนะ ซึ่งลายเนี้ยเป็นลายผลิตภัณฑ์ที่ป้อมชอบมากๆเลยนะคะ คือพวกจานชามของเขาอะน่ารักมากๆเลยนะ แล้วเขาก็ออกแบบมานะคะ ได้ไม่เหมือนใครเลย หากเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบพวก dining ware นะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ที่จะ check out พวกจาน ชามแก้วนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ Dining Wear อื่นๆของ Anthropologie นะคะสำหรับแบรนด์ที่ สี่ นะคะ ก็จะเป็นแบรนด์ Urban Outfitter นะ โดยแบรนด์นี้นะคะจะเหมาะมากๆสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่มองหาเสื้อผ้าสไตล์วัยรุ่นแบบ hip ๆนะคะ ดูเท่ๆ แล้วก็ดูชิคในเวลาเดียวกันนะคะ ในร้าน Urban Outfitter นะคะเขาก็ได้มีการรวมแบรนด์ฮิตของวัยรุ่นที่นี่นะ เอาไว้ในร้านของเขาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Patagonia นะคะ North Face Nalgene แล้วก็แบรนด์อื่นๆนะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะไป check out กันได้เลยนะคะสำหรับแบรนด์สุดท้ายนะคะ ที่ป้อมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆไปนะ ก็คือแบรนด์ J. Crew นะคะ เวลาที่ป้อมคิดถึง J. Crew นะคะ ป้อมจะคิดถึงผู้หญิงที่เขาดูมีสไตล์แบบเรียบหรูดูดีนะคะ เป็นผู้หญิงแบบ working woman นะ ดูสะอาดแต่งตัวดีแล้วก็เนียบนะคะ โดยเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มองหาเสื้อผ้าที่เราจะใช้ใส่ไปทำงานนะ หรือว่าเสื้อผ้าที่เราจะใช้ใส่ในการไปพบผู้ใหญ่นะคะ ป้อมก็แนะนำมากๆเลยนะ ให้เพื่อนๆนะคะ ลองไป check out ร้าน J. Crew นะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มองหาเสื้อผ้าสไตล์ Active Wear นะ บน Fifth Avenue เนี่ยเขาก็มีหลายร้านให้เลือกเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Nike นะ Adidas นะคะ Lululemon Alo Yoga แล้วก็อีกมากมายเลยนะคะสำหรับย่านช้อปปิ้งที่สองนะคะ ที่ป้อมอยากจะมาแนะนำนะ ก็คือย่านโซโหนะคะ หรือว่าเป็นย่านร้านค้าบนถนนเส้นบรอดเวย์นะ คือถ้าเปรียบเทียบกับย่าน Fifth Avenue นะคะ ป้อมคิดว่าย่านโซโหเนี่ยเขาจะเป็นย่านที่มีความหลากหลายของแบรนด์มากกว่านะ โดยร้านค้าในย่านโซโหนะคะ เขาก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์ของเขานะ ก็คือเขานะคะจะมีการรวมร้าน local ต่างๆ มากมายนะ อยู่ในย่านนี้เลยนะคะ ซึ่งร้านค้าหลาย ๆ ร้านเนี่ยเขาก็มีสาขาเพียงแค่สาขาเดียวนะคะ ตั้งอยู่ที่โซโหนะ โดย local brand นะคะที่เพื่อนๆห้ามพลาดเลยนะคะ แบรนด์แรกก็คือ Allbirds นะ คือ Allbirds นะคะเขาจะมีความโด่งดังมากๆในเรื่องของ sneaker นะคะ โดย sneaker ของเขาเนี่ยจะมีความโดดเด่นในเรื่องของความใส่สบายนะคะ สามารถที่จะใส่เดินได้ทั้งวันนะ ไม่เมื่อยแล้วก็ไม่เจ็บเท้านะคะ โดย sneaker ของเขานะคะจะมีหลาย material ให้เพื่อนๆเลือกเลยนะ ตั้งแต่ material นะคะที่ช่วยในการระบายอากาศได้ดีนะคะ จนไปถึง material ประเภทวูนะ ที่ช่วยในการเก็บความอบอุ่นให้กับเท้าเราได้ดีนะคะสำหรับป้อมเนี่ยป้อมจะชอบรองเท้าที่เป็นซีรีส์ที่เป็นผ้าวูของ Allbirds มากๆเลยนะ เพราะว่าผ้าวูของเขานะคะจะบางมากๆนะ แต่ว่าให้ความอบอุ่นกับเท้าได้ดีมากเลยนะคะ เวลาที่เราใส่ในช่วง winter เนี่ยจะรู้สึกว่าเท้าของเราเนี่ยอุ่นนะคะ แล้วก็ไม่มีลมเข้ามานะ ซึ่ง Allbirds นะคะเขาก็ไม่ได้มีเฉพาะรองเท้าที่ให้เราใส่ได้เป็นประจำทุกวันนะ เขาก็ยังมีรองเท้าที่เป็นรองเท้าวิ่งนะคะ เพื่อนๆนะคะก็สามารถที่จะไป check out ร้านค้าของเขาแล้วก็ไปเลือกดูรองเท้ากันได้นะคะสำหรับ local brand แบรนด์ที่ สอง ที่เพื่อนๆห้ามพลาดนะคะ ก็คือ Everlane นะ โดย Everlane นะคะเขาจะมีความโดดเด่นในเอกลักษณ์ของแบรนด์เขามากเลยนะ ก็คือเป็นแบรนด์ที่ดูเรียบมีความมินิมอลนะคะ สีออกแนว earth tone นะ คือดูไม่เยอะนะคะ แต่ว่ามี detail นะ คือด้วยลักษณะดีไซน์ของเสื้อผ้าของเขา แล้วก็ด้วยสีของเสื้อผ้าของเขานะคะทำให้เราสามารถที่จะ mix and match เสื้อผ้าของเขาได้ง่ายนะ โดยแบรนด์ Everlane นะคะ ป้อมคิดว่าจะเหมาะกับเพื่อนๆที่ชอบแต่งตัวแบบสบายๆนะ แต่ยังคงมีความเนี้ยบใน detail ของเสื้อผ้านะคะ ซึ่งเพื่อนๆคนไหนนะที่ชอบแต่งตัวสไตล์มินิมอลนะคะ ห้ามพลาดเลยนะที่จะ check out Everlane นะคะ รับรองว่าเพื่อนๆต้องชอบแน่นอนค่ะสำหรับแบรนด์ที่ สาม นะคะ ก็คือแบรนด์ Maria Tash นะ โดยแบรนด์ Maria Tash เนี่ยเป็นแบรนด์ Fine Jewelry ชื่อดังนะคะ แล้วก็ถือกำเนิดที่ New York เลยนะ โดยเขานะคะมีความเชี่ยวชาญมากๆในด้านการเจาะส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ แล้ว Fine Jewelry ของเขาเนี่ยก็คุณภาพดีมากๆเลยนะ ซึ่งป้อมนะคะได้มีการทำคลิปแยกนะ แชร์ประสบการณ์การเจาะหูที่ Maria Tash นะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะไปชมคลิปนั้นได้นะคะ คือป้อมมาได้มีการรีวิวไว้อย่างละเอียดเลยนะสำหรับร้านสุดท้ายนะคะ ที่เพื่อนๆห้ามพลาดเลยนะ ก็คือร้าน The Real Real นะคะ ซึ่ง The Real Real เนี่ยเขาเป็นร้านขายแบรนด์เนมมือสองนะคะ โดยทางร้านนะคะเขาจะมีสินค้าแบรนด์เนมมือสองเนี่ยให้เลือกในหลาย category เลยนะ ทั้งเสื้อผ้านะคะ รองเท้า กระเป๋า accessory jewelry นะคะ รวมไปถึงนาฬิกาเนี่ยก็มีนะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีความชอบในสินค้ามือสองนะ หรือว่าพวกสินค้าวินเทจนะคะ ก็สามารถที่จะไป check out ได้ที่ร้าน The Real Real นะคะ โดย The Real Real นะคะเขาไม่ได้มีการจำหน่ายสินค้าเฉพาะที่ร้านที่ตั้งอยู่ที่โซโหนะ เขามีการขายออนไลน์ด้วยนะคะ ซึ่งหากเพื่อนๆ คนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะไปเช็คสินค้าได้ในเว็บไซต์ของเขาเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้นะคะในย่านโซโหนะเขาก็ได้มีการรวมแบรนด์ฮิตๆจากต่างประเทศมากมายเข้าไว้ด้วยกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Marimekko นะคะ Issey Miyake Maison Kitsuné นะคะ เอ พี ซี Mejuri นะคะ Moncler Gentle Monster นะ Rimowa นะคะ แล้วก็แบรนด์อื่นๆนะ ซึ่งเพื่อนๆนะคะสามารถที่จะใช้เวลาอยู่บนถนนโซโหเนี่ยได้ทั้งวันเลยนะ แต่สำหรับใครนะคะที่อยากจะมองหาแบรนด์เนมนะเขาก็มีเหมือนกันนะคะ คือบนถนนโซโหเนี่ยเขาก็จะมีแบรนด์เนมคล้ายๆกับในย่าน Fifth Avenue นะคะ แต่ว่าอาจจะมีจำนวนน้อยกว่านะ โดยภาพรวมนะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เป็นสายชอบช็อปแบรนด์เนมนะ ป้อมก็จะแนะนำให้ไปเดินในย่าน Fifth Avenue นะคะ แต่ถ้าหากว่าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ชอบ explore พวก local brand ต่างๆนะคะ แล้วก็ชอบช้อปปิ้งแบรนด์ที่สบายกระเป๋านะ ป้อมก็จะแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ มาช้อปปิ้งในย่านโซโหนะ โดยช่วงเวลาที่ป้อมอยากจะแนะนำให้เพื่อนๆมาช้อปปิ้งกันนะคะ ก็จะเป็นช่วงนี้เลยนะ เพราะว่าช่วงนี้นะคะเขาจะมี Spring Sale นะ โดยแบรนด์เกือบทุกแบรนด์เลยนะคะ เขาก็จะลดราคากันค่อนข้างเยอะเลยนะ กับอีกช่วงหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการช้อปปิ้งนะคะ ก็คือเป็นช่วง Black Friday หรือว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ซึ่งป้อมพูดได้เลยว่าเป็นช่วงที่ร้านค้าต่างๆเนี่ยเขาลดราคากันมากที่สุดเลยนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่เรากระเป๋าแฟบที่สุดเลยนะ คือโปรโมชั่นในช่วงนั้นนะคะ จะดีม มากๆเลยนะ โดยห้าง Saks Fifth Avenue นะคะ แล้วก็ห้าง Bergdorf Goodman นะ เขาก็จะมีการทำโปรโมชั่น cashback นะคะ เวลาที่เราซื้อของนะคะ เท่ากับหรือมากกว่าจำนวนที่เขากำหนดนะคะ เขาก็จะมีการส่ง cashback มาให้เรานะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะนำไปใช้ในการซื้อสินค้าอื่นๆ ในห้างของเขาได้นะคะ และในช่วง Black Friday นะคะ ก็จะเป็นช่วงที่แบรนด์ต่างๆ เนี่ยเขามีการจัดพวก Holiday Set มาหลอกล่อเรานะคะ โดยเฉพาะพวกเครื่องสำอางแล้วก็สกินแคร์นะ คือนอกจาก packaging ของเขาจะน่ารักแล้วนะคะ เขาก็ยังมีการนำสินค้ายอดนิยมในแต่ละแบรนด์นะคะ มา bundle เข้าด้วยกันนะ แล้วก็ขายเราในราคาที่คุ้มค่าสุดๆเลยนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เป็นขาช็อปนะ แล้วยังไม่ได้มี plan ว่าจะไปเที่ยวไหนในช่วงปลายปีนะคะ ก็อย่าลืมพิจารณา New York เป็น destination นะคะ เพราะเพื่อนๆเนี่ยจะไม่ผิดหวังกับเทศกาล Black Friday แน่นอนค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปวันนี้นะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ป้อมด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย